จุดเริ่มต้นของลูซิก้านะคะก็มีอยู่สามอย่างค่ะนะคะ อย่างแรกเลยก็คืออันเป็นผู้หญิงนะคะอันก็ชอบเรื่องสวยเรื่องงามมันเป็นเรื่องปกติของผู้หญิงแหละอันเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นนะคะ อย่างที่สองนะคะอันก็เป็นเด็กที่ชอบขายของ เป็นคนที่ขายของมาตั้งแต่เด็กและชอบการขายนะคะ อย่างที่สามเป็นคนที่มีอุดมการณ์ทั้งสามอย่างเนี่ยมันทำให้เกิดลูซิก้าขึ้นมาค่ะ ต้องย้อนไปในวัยเด็กเลยแหละนะคะ เราเป็นเด็กบ้านนอก ตอนเด็กๆเนี่ยมีความเชื่อเสมอว่าของดีเนี่ยมันต้องแพง พอเรามาโตขึ้นนะคะเราก็รู้สึกว่าอยากจะทำสินค้าดีถูกและดีนะคะ ก็เลยทำสินค้าที่ถูกและดีจริงๆ เราเมื่อเรามีโอกาส ถูกและดีและทุกคนสามารถจับต้องได้ มันมีอยู่ที่นี่ที่ลูซิก้าค่ะ ลูซิก้านะคะมีผลิตภัณฑ์ทั้งหมด หก ตัวนะคะ ตัวแรกเลยที่อันผลิตขึ้นมานะคะ ก็คือจะเป็นสบู่นะคะ สบู่ลูซิก้าเนี่ยจะช่วยในเรื่องของกลิ่นตัว เหมาะกับเมืองไทยแหละ เป็นเมืองร้อนนะคะ ตัวนี้พวกกลิ่นตัวนะคะ อาการคัน อาการแพ้ต่างๆ ช่วยได้จริงๆนะคะ ตัวที่สองก็จะเป็นตัวยาสีฟันนะคะ ปัญหาช่องปากทุกอย่างนะคะ ที่คุณพึงจะมีอ่ะที่มนุษย์ควรจะเป็นตัวนี้เอาอยู่ค่ะ ตัวเดียวนะคะ ตัวที่สามก็จะเป็นแป้งลูซิก้านะคะ จะเป็นแป้งเนื้อบางเบานะคะ แต่ปกปิดได้ดีจริงๆ กันแดดได้ด้วย ตัว Sleeping Mask นะคะ ก็เป็นตัวที่ฟื้นฟูแบบเร่งด่วนนะคะ ก็เหมาะกับเมืองไทยนะคะ ทีนี้มาตัวที่ห้าค่ะ ก็จะเป็นตัวผลิตภัณฑ์เป็นอาหารเสริมละนะคะ เป็นกลุ่มอาหารเสริมนะคะ ตัวแรกที่อันทำขึ้นมาก็จะเป็นตัวเครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มชาสมุนไพร ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของล้างตับสุขภาพนะคะ โดยมวลรวมนะคะ ตัวที่หกนะคะ จะเป็นตัวอาหารเสริม พอล้างตับแล้วตัวนี้ก็ช่วยบำรุง ฟื้นฟูตับแบบเร่งด่วนขึ้นมาเลยนะคะ สังเกตได้ว่านะคะ สินค้าของลูซิก้าทุกตัวจะเป็นสินค้าที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นสินค้าที่ราคาไม่แพง สามารถจับต้องได้นะคะ อันเป็น ซี อี โอ ที่เป็นไลฟ์สไตล์ที่ลุยๆค่ะ จริงๆแล้วจะไม่เห็นอันลุคนี้แน่นอนนะคะ อันจะเป็นผู้หญิงที่ชอบใส่เสื้อยืดกางเกงยีนรองเท้าผ้าใบนะคะ จะเป็นในลุคที่ทุกคนจับต้องได้บางครั้งเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอันคือ ซี อี โอ ของบริษัทนะคะ เพราะอันอยากจะเข้าถึงพวกเขาได้จริงๆ อันเนี่ยลุยต่างจังหวัดเนี่ยขับรถให้สมาชิกนั่งนะคะ ไปพบกับสมาชิกเองนะคะ remind product นะคะ จุดยืนของบริษัท เพราะเราต้องการทำอย่างนี้เพราะว่าเราอยากรู้ว่าพวกเขาต้องการอะไรจริงๆ การสัมผัสอย่างเงี้ยเราทำให้เราเข้าถึงลูกค้าได้ มันทำให้เราตอบโจทย์ในเรื่องของการทำงานได้ดีจริงๆ กลุ่มลูกค้าของลูซิก้าจริงๆก็คือทุกวัยนะ ทุกเพศทุกวัยนะคะ แต่ที่เราไปเจอแล้วเราตกใจเนี่ยเป็นสมาชิกรุ่นแม่นะคะ เป็นสมาชิกที่วัยเกษียณนะคะ ที่มีความตั้งใจดี ถ้าอยู่กับตรงนี้แล้ว พวกเขาจะทำอย่างเต็มที่ แล้วพลังของเขาเนี่ยสุดยอดมาก คุณเชื่อไหมว่านักธุรกิจวัยเนี้ยเขามีความมุ่งมั่นมากนะ เขาพลังเยอะมากนะ ทำไมรู้ไหม เขาไม่อยากเป็นภาระกับครอบครัวสังคมและก็ลูกของเขานะคะแล้วพลังของพวกเขาเนี่ยรวมตัวกันเป็นมหาชนได้เยอะจริงๆกลุ่มนี้นะคะแล้วก็รักแล้วรักเลยมีความมุ่งมั่นในการทำงานมากบอกได้เลยค่ะเขายังสนุกที่จะต้องทำงานอยู่นะคะไม่ใช่ว่าวัยของเขาวัยเกษียณแล้วเนี่ยจะทำให้พลังหมดนะไม่ใช่นะคะมันเป็นพลังที่ เยอะกว่าเดิมด้วยในวัยวัยหนุ่มสาวด้วยซ้ำไปนะคะการทำลูซิก้าเนี่ยมันไม่ได้ใช้เงินแสนเงินหมื่นนะคะจริงๆมันแค่เงินร้อยทำให้เขาไม่ได้เครียดไม่ต้องไปวุ่นวายกับครอบครัวหรือลูกเขาใช้แค่สินค้าเนี่ยซื้อใช้แล้วเขาชอบเขาก็ไปบอกกลุ่มก๊วนของเขาได้ว่าเฮ้ยใช้ดีก็เกิดรายได้แค่นี้เองมันง่ายๆนะคะตัวอันเองอ่ะเป็นคนที่เริ่มจากการทำธุรกิจที่ใช้สินค้าจริง แล้วทำให้เกิดรายได้เพราะฉะนั้นคนที่จะมาทำธุรกิจกับลูซิก้าอันก็ขอแนะนำเลยแล้วกันนะคะใช้สินค้าก่อนค่ะคุณใช้สินค้าก่อนนะคะถึงจะเกิดการทำธุรกิจที่เกิดเขาเรียกว่าความซื่อสัตย์นะคะคุณใช้ดีแล้วเนี่ยคุณไปบอกต่อการทำธุรกิจง่ายแค่นี้คุณบอกมากคุณได้มากคุณบอกน้อยคุณได้น้อยมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะแน่นอนค่ะอนาคตเราก็จะทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมาใหม่เรื่อยๆนะคะก็อยากให้ติดตามลูซิก้ากันต่อไปเรื่อยๆนะคะก็ฝากลูซิก้าไว้ด้วยนะคะของดีถูกและดีอะค่ะมันมีอยู่ที่นี่จริงๆนะคะที่ลูซิก้าค่ะสำหรับคนที่อยากทำธุรกิจกับลูซิก้านะคะทุกคนทำได้ค่ะขอแค่คุณมีใจนะคะจากเงินร้อยเป็นเงินล้านได้แน่นอนค่ะ